สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับก็จะมารายงานข่าวความคืบหน้าของโลกฟุตบอลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะมีข่าวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับมาที่ข่าวแรกเลยนะฮะ เอาจริงยูเวนตุสเล็งส่งแข้งโรนัลโดแลกอีกาดี อยากได้มานานมาลายูเวนตุสหวังที่จะกระชากตัวเมาโรอีกาดีหัวหอกปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมก๊วนในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอาจจะใช้คริสเตียโนโรนัลโดยอดดาวยิงเลือดฝอยทอง เป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ด้วย ยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีกันโชซีราประเทศอิตาลีกำลังพิจารณาที่จะใส่คริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสเป็นส่วนหนึ่งในการดีลคว้าตัวเมาโรอีกาดีหัวหอกชาวอาร์เจนตินของปารีสแซงต์แชร์แมงยอดสโมสรลูกหนังแห่งศึกลีกเอิงประเทศฝรั่งเศสตามรายงานจากเลกิปสื่อชั้นนำแห่งแดนน้ำหอมเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาปัจจุบันโรนัลโดเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นอัลลิอันซ์สเตเดียมแค่ปีเดียวและมีอนาคตกับต้นสังกัดที่ไม่แน่นอนในขณะที่มัสซิมิเลียโน อาเลกรีเฮดโค้ชมาลายกำลังวางแผนที่จะปรับคุมทัพก่อนเปิดฉากฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดเลกิประบุว่ายูเวนตุสอาจใช้โรนัลโดเป็นส่วนหนึ่งในการคว้าตัวอิกาดี้ซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล็งมานานแล้วนอกจากนี้ทีมเบงโคเนรี่หวังที่จะลดค่าเหนื่อยค่าใช้จ่ายในสโมสรด้วยเนื่องจากปัจจุบันดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสวัย สามสิบหก ปีรับค่าเหนื่อยปีละ สามสิบเอ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาอิกาดี้ทำไป สิบสาม ประตูจากการลงเล่นให้เปเอสเชรวม ยี่สิบแปด นัดในขณะที่โรนัลโดกระโซ่ตะกาให้ยูเวนตุสไปถึง สามสิบหก ตุงจาก สี่สิบสี่ นัดก็ต้องมารอลุ้นกันละครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับ น่าสนใจนะฮะสำหรับ อีกาดี้และโรนัลโดนะฮะก็เป็นดีลที่ถ้าเป็นไปได้ก็จะ น่าจะเป็นเรื่องที่สุดยอดไปเลยทีเดียวละครับ เชลซีเลิกหวังโรมาโนยันวารานพร้อมซบแมนยูมีข่าวล่าสุดเข้ามาว่า เชลซีสิงห์บลูนั้นเตรียมปาดหน้าแมนยูนะฮะก็ต้องมารอดูว่าข่าวนี้จะเป็นอย่างไร เชลซีไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยฟราบิซิโอโรมาโนเหยื่อข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มราฟาเอลวารานยอดปราการหลังเรอัลมาดริดมีใจที่จะย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นแถมยังได้แจ้งความประสงค์กับต้นสังกัดแล้วด้วย ราฟาเอลวารานเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งเรอัลมาดริดยอดสโมสรลูกหนังแห่งศึกลาลิกาสเปนมีความต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟราบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวลูกหนังชื่อดังชาวอิตาเลียนเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา วารานมีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมานานและเชื่อกันว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดกำลังเจรจาต่อรองค่าตัวกันอยู่ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าเชลซีพร้อมที่จะปิดดีลชิงตัวล่าสุดเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบแปด ปีนี้สนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเท่านั้น โรมาโนอัปเดตความเคลื่อนไหวลงใน Twitter ส่วนตัวโดยมีใจความสำคัญว่าวารานและเอเจนต์เจ้าตัวได้ยื่นข้อเสนอกับเรอัลมาดริดแล้วว่าเขาต้องการไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในพรีเมียร์ลีก แม้ให้ความเคารพต่อข้อตกลงที่มีอยู่กับราชันชุดขาวเต็มที่แต่เขามีความประสงค์ที่จะย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลสเตอร์ยื่นสัญญามัดใจยูริเตเรมัน จิ้งจอกสยามต้องการรั้งตัวยูริเตเรมันกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีให้อยู่กับทีมต่อไปหลังนักเตะได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปรวมทั้งลิเวอร์พูลด้วย มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้ยิงประตูโทนให้กับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเชลซีในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่แล้วและดึงดูดสายตาสโมสรชั้นนำจากยุโรป ตามที่ Sports Mail สื่อของอังกฤษรายงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา เป้าหมายสำคัญของจิ้งจอกสยามในซัมเมอร์นี้ก็คือการดึงตัวยูริเตรมันให้อยู่กับทีมในถิ่น Power Stadium ต่อไปซึ่งดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เหลือสัญญาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นซึ่งเลสเตอร์ก็จะยื่นสัญญาฉบับใหม่เพื่อมัดใจเขาโดยปัจจุบันกองกลางรับค่าเหนื่อยที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หากเขาต่อสัญญาฉบับใหม่เขาจะมีรายได้สูงสุดถึงที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเทียบชั้นเจมี่วาร์ดี้และแคสเปอร์ชไมเคิลทั้งสองคนมีค่าเหนื่อยไม่น้อยไปกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงมากนะครับสำหรับทีมเลสเตอร์ซิตี้ ก็ต้องมารอดูว่าเตรมอนนั้นจะยังคงค้าแข้งในถิ่น จิ้งจอกสีน้ำเงินหรือเปล่า มาต่อกันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์จ่อปิดดิวปีแอร์ลุยจิกอลินี ท็อตแนมฮอสเปอร์กุนซือบรูโน่ เอสปิโรโตซานโตต้องการดึงตัวผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังอนาคตของฮูโก้โยริสมือกาวทีมฝรั่งเศสไม่แน่นอนเนื่องจากมีข่าวลือเพราะว่าเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวปีแอร์ลุยจิกอลินีวัย ยี่สิบหก ปีเคยค้าแข้งอยู่กับอังกฤษมาแล้วโดยเริ่มต้นกับทีมเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมกับแอสตันวิลล่า มือกาวชาวอิตาลีลงเล่นไป ยี่สิบ นัดให้แอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด แต่อยู่กับทีมได้แค่ครึ่งฤดูกาลก่อนย้ายไปเล่นให้กับอตาลันตาด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งได้เซ็นสัญญาถาวรและกลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของอตาลันตาตลอดช่วงระยะเวลา สาม ปีหลัง ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะฮะมือประตูที่เป็น ทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายไปที่ วิลล่าแล้วไปต่อที่แอตาลันตาและยังได้เป็นมือประตูมือหนึ่ง สามปีนี่ถือว่า ไม่แย่นะครับ แฟนสเปอร์ว่าไงกันบ้าง เชลซีแมนยูมีสะดุ้งเวสต์แฮมเรียกค่าตัวสูงสุดโหด แลกขายไร ก็มีข่าวนะฮะเมื่อวานที่ผ่านมาว่าดีแคนไรท์นั้นเป็นที่จับตามองของทีมใหญ่มากมายนะฮะสื่อดังก็ต้องเอาข่าวนี้มานำเสนอกันหน่อยละครับ เดอะแอตแลนติกสื่อกีฬาดังระบุว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดตั้งค่าหัวของดีแคนไรท์เอาไว้ถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หลังจากที่แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีตกเป็นเป้าหมายทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการเงินระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พัน ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของดีแคนไรท์กองกลางคนเก่งของทีม ตามรายงานของ The Atlantic สื่อกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือสูง ไรท์ทำผลงานได้โดดเด่นกับเวสต์แฮมมาพักหนึ่งแล้ว จนเขาถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้เขาก็กลายเป็นกองหลังสิงโตคำราม โดยก่อนที่จะพาทีมไปถึงตำแหน่งรองแชมป์ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็มีข่าวย้ายทีมหนักเช่นกันโดยเฉพาะเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้เป็นที่เชื่อว่าไรท์อยากย้ายไปอยู่กับเชลซีมากๆ หลังจากที่เคยอยู่กับอะคาเดมี่ของสิงโตน้ำเงินครามในช่วงปี สองพันหก และถึง สองพันสิบสี่ ก่อนที่จะโดนเชลซีปล่อยตัวออกจากทีมตอนที่เขามีอายุ สิบสี่ ปี โดยก่อนหน้านี้เขามีข่าวลือว่าเขาจะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นให้เขาเช่นกัน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กับดีแคนไรท์เพื่อนๆว่าถูกหรือแพงฮะ ส่วนตัวแอดมินมองว่าแพงมากๆเลยฮะ มันเป็นค่าตัวที่เทียบเท่ากับนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าว่าด้วยฟอร์มการเล่นของดีแคนไรท์ตอนนี้แอดเชื่อว่า ไม่มีการค้านสายตากับทุกคนอย่างแน่นอน เพราะกองกลางคนนี้ทำงานและทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อลงสนาม อาร์เซนอลเปิดตัวรายที่สองแล้วนะครับ โลกองก้าเสริมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว อาร์เซนอลเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับ ประกาศคว้าตัวอันแบรแซมบี้โลกองก้ามิดฟิลด์ดาวรุ่งมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว กลายเป็นนักเตะรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากนูโน่ ตาวาเรส แบ็กซ้ายจากเบนฟิก้า อาร์เซนอลประกาศตัวอันแบร์แซมบี้โลคองกามิดฟิลด์ดาวรุ่งจากอันเดอร์เลชสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเบลเยียมมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับค่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคาดว่าอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท โดยนักเตะจะเซ็นสัญญาเป็นเวลา ห้า ปี พร้อมกับสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ต่อจากดาวิดลุยประการหลังชาวบราซิเลียน ทั้งนี้โลของก้าถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองโดยทำได้ ห้า ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสาม นัดในลีกซีซั่นที่แล้ว และกลายเป็นนักเตะรายที่สองในช่วงซัมเมอร์นี้ของทัพ เดอะกันเนอร์ส ต่อจากนูโน่ ตาวาเรส แบ็กซ้ายดาวรุ่งที่มาจากเบนฟิก้า อย่างไรก็ตาม คาดว่าอาร์เซนอลจะประกาศคว้าตัวเบนไวท์ประการหลังจากไบรตันมาร่วมทีมรายต่อไปเร็วๆนี้ เสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับ เดอะกันเนอร์ส แฟนๆก็คงจะชอบใจกันเลยทีเดียวนะฮะก่อนเปิดฤดูกาลนะว่ามีแข้งดาวรุ่งมาเสริมทัพอย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า ในซีซั่นนี้ เดอะกันเนอร์ จะทำได้ มากแค่ไหนนะฮะในผลงานที่จะลงเล่นนะครับ ส่วนตัวแอดมินว่าเป็นข่าวดีเลยนะฮะ มาต่อกันที่เด็กมันแรง เวียร่าเซ็นดาวรุ่งแห่งอนาคตจากเชลซีเสริมความแกร่ง คริสตัลพาเลซสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากเชลซีมาร่วมสังกัดเรียบร้อยแล้วโดยค่าเหนื่อยประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทและนักเตะเซ็นสัญญายาว ห้า ปี เกฮิปอยู่กับสิงโตน้ำเงินครามแต่ เก้า ขวบและเขามีชื่อติดทีมชุดใหญ่ถึง สอง ครั้งในเกมศึกคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ แต่นักเตะไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดเลยสุดท้ายโดนปล่อยให้ เล่นแบบยืมตัวกับสวอนซีเป็นเวลา สิบแปด เดือนสำหรับผลงานที่อยู่กับหงขาวเชื่อได้เลยนะครับว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนั้นเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆสำหรับสวอนซี มีส่วนที่ทำให้สวอนซีนั้นเลื่อนชั้นกลับมาเล่นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างเต็มตัวอย่างไรก็ตามฟอร์มที่โดดเด่นทำให้ทัพ The Eagle สนใจที่จะตัดสินใจทุ่มซื้อตัวเขามาเสริมแนวรับโดยทันที ซึ่งท่านี้เกฮีถือว่าเป็นแนวรับอนาคตไกลวงการลูกหนังโลกเมืองผู้ดีเลยทีเดียวโดยเขาเป็นตัวแทนทีมชาติอังกฤษในระดับเยาวชนตั้งแต่ สิบหก ปีไปจนถึงชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี แต่เขายังมีคุณสมบัติที่จะ เลือกเล่นให้กับไอวอรี่โคสต์ซึ่งเป็นบ้านเกิดอยู่ด้วย ถือว่าราคานั้นดีเลยทีเดียวนะฮะ ยี่สิบ ล้านปอนด์ผมมองว่าก็สูงสูงพอสมควรเลยสำหรับ ดาวรุ่งนะฮะที่จะมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ของคริสตัลพาเลซก็ต้องมารอดูแล้วกันฮะว่าจะพิสูจน์ขึ้นมาเป็นตัวจริง line up ให้กับชุดของปาทริกวิเอร่าได้หรือเปล่านะฮะสำหรับ มาร์คเกฮีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างล่ะครับถ้ายังไงแล้วก็มาพูดคุยใต้คอมเมนต์นี้กันได้เลยนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไร วันนี้แอดมินก็ได้นำเสนอข่าวคราวความเคลื่อนไหวล่าสุดในโลกฟุตบอลนะฮะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้คนบ้าบอลสวัสดีครับ